อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Tappers กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชม
ก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของครั้งนี้เนี่ยเราจะมาทำการสรุปอัปเดตให้ฟังเลยละกันนะคะของทางแบบ Anime Tappers หลังจากที่เราเนี่ยห่างหายไปนานเลยเนาะสำหรับไอ้เจ้าแบบนี้แล้วคือไม่ได้ฟาร์มไว้ด้วยนั่นเองนะคะก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยเนาะแต่ว่าพอรู้ว่ามันมีในส่วนของอัปเดตที่จริงไอ้เจ้าแบบ Anime Tappers เขามีอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะประมาณช่วงดึกๆเลยก็เลยไปทำการฟาร์มอะไรมานิดหน่อยก็จะได้ให้ทุกคนได้ดูในส่วนของอัปเดตทุกอย่างเลยนั่นเองนะคะว่ามันมีอะไรมาบ้างนั่นเองในครั้งนี้อ่ะโอเคก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปอัปเดตให้ฟังเลยละกันนะคะคุณผู้ชม โอเคสำหรับในส่วนของอัปเดตแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Dungeons Beta นั่นเอง อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบใหม่นะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ไปลองเลยเนาะ ไอ้เจ้าตรง dungeon เนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมตรงโซนเริ่มต้นเลย มันจะเหมือนเป็น dungeon ให้เราไปผ่านด่านหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจ ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้เลย ประตูขนาดยักษ์ที่อยู่ตรงนี้ มาเดี๋ยวเราทำการลองเข้าไปดู Dungeon เนี่ยเราสามารถเชิญผู้เล่นคนอื่นเข้ามาได้ด้วย โอเค อันนี้คือเราอยู่ในเซิร์ฟวีเนาะ อันนี้ก็สามารถเชิญเพื่อนหรือว่าอะไรก็ได้เชิญแฟนเข้ามาเล่นเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นระดับความยากในระดับ easy ระดับ medium hard แล้วก็ insane อันนี้เนี่ยหมอจะให้ในส่วนของของรางวัลที่ต่างกัน โหมด easy จะเป็นสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น ระดับ medium จะได้คูณ3 HP 50% Trap Reward แล้วก็ 50% Yen Reward เนาะ ระดับ hard จะได้คูณ5 HP 50% more monsters นั่นเอง 100 trap เปอร์เซ็นต์ reward เนาะ แล้วก็ 100% yen reward สำหรับ insane เนี่ยจะเป็นคูณ10 HP 50% more monsters 200% trap reward 200% yen reward แล้วก็ 3 minute limit นั่นเอง อันนี้มันจะจำกัดเวลาด้วยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองเล่นเป็นระดับ ถามว่าเราเก่งไหมก็พอได้แหละมาคุณผู้ชมงั้นขออนุญาตลองลงแบบ medium ก่อนละกัน โอเค อันนี้คือขอลองทดสอบหน่อยนะ อันนี้คือเพิ่งเข้ามาลองเล่นระบบ dungeon ครั้งแรกเลย ก็มาลงพร้อมกับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะคุณผู้ชม ไหนดูซิมันก็จะวาร์ปมาอ่ะฮะ โอเค ไหนดูซิจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็กำลัง loading โอเคอุ้ย เอาแล้ว เสียงเอฟเฟกต์สุดอลังการ เสียงเพลงสุดอลังการ skip loading โอเค ไหนดูซิ โอ้ highest wave สามารถทำได้10,000เลยเหรอ เกินไป total damage ไหนดูซิ กดตรงตัว E เพื่อเป็น next wave open โอเค มันก็จะเป็นระบบลงดันนั่นแหละคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะ นี่เหมือนกันเลยตีไป ตีไป โอ้โห ต้องกดตัว E ทุกครั้งเลยเหรอคุณผู้ชม ในการที่จะผ่านไปยังอันต่อไป ตี ชึบ เปิดประตู โอเค ชึบชึบ โอเค easy อยู่คุณผู้ชม อันนี้คือถ้าเรายังตีไม่ครบก็คือประตูจะเปิดไม่ได้ โอเค เปิดต่อไป มันมีเวลาจำกัดต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ 1 นาที Continue complete section เราจะต้องรับอันนี้ก่อน โอเค ประตูก็จะปิดนะฮะ สามารถกด end now ตรงนี้ได้ โอเค เปิดประตูต่อ อันนี้ระดับความยาก medium เท่านั้นนะคุณผู้ชม โอเค ชึบ ประตูต่อไป room ที่ 5ชึบชึบชึบ โอเค เรียบร้อยฮะ ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ ด่านแต่ละด่านมันจะไม่ค่อยเหมือนกันด้วย ถือว่าดีอยู่นะคุณผู้ชม โอเค ดูซิว่าระดับ medium เนี่ย เราจะไปสูงสุดได้ที่เท่าไหร่ โอ้ มีบอส บอสตียากหรือเปล่า โอ้ <laughs> ทีเดียวอะคุณผู้ชม จบแล้วทีเดียว โอ้โห บอสมันดูยิ่งใหญ่มากเลยแต่ตัว one shot จบแล้วคุณผู้ชม โอเค อันนี้เรียบร้อยปิดประตู รอประตูเปิด ตอนนี้ยังชิวๆอยู่ สามารถดูตรงค่า damage ได้นะคะมันอยู่ตรงทางด้านซ้ายบนเลย เอ้ย ด้านขวาบนสิ เออ ด้านขวาบน โอเค ชึบชึบชึบ นี่เน่ โอเค โอเคอยู่ คุณผู้ชมได้อยู่ โอ้โห จังหวะนี้ก็ชิวๆเลยนะคะ ถ้าเป็น easy เราก็น่าจะไหวแล้วแหละ จริงๆนะ โอเค let's go ชึบชึบ โอเค เรียบร้อย กดพลังซุปเปอร์ก่อน โอเค ขอไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเนาะ ก็โอเค ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบลงดันนั่นเองนะคะ ลง dungeon นั่นแหละเนาะ ก็สามารถมาอันนี้กันได้ แล้วก็ในส่วนของแต่ละโหมดเนี่ย มันจะให้ของรางวัลที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ แล้วก็ดูด้วยว่าระดับของตัวเองเนี่ย พอจะไหวกับระดับไหนก็สามารถมาเล่นกันได้เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอัปเดตต่อไปกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเค ทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ก็พอหลังจากออกมาจาก dungeon ก็กลับไปยังเซิร์ฟหลักนั่นเองนะคะ ก็เลยกลับเข้ามาในเซิร์ฟอีกรอบนึง อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการบอกในส่วนของอัปเดตต่อไปกันเลยดีกว่าสำหรับในส่วนของอัปเดตต่อไปก็จะเป็นโลกใหม่นั่นเอง ซึ่งโลกนี้เนี่ยมาจากเรื่อง Goblin Slayer นั่นเองนะคะ มีในส่วนของสัตว์เลี้ยงแบบใหม่ 6 แบบ ตัวลับ 1 ตัวนั่นเอง ในส่วนของรูปแบบ Boss Fight เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบใหม่นั่นเอง Two New Leaderboard นั่นเองนะคะ หรือว่า Leaderboard แบบใหม่นั่นเอง ซึ่งมันจะอยู่ใน dungeon เมื่อกี้ก็ให้เห็นแล้วนะคะว่าเออหน้าตา Leaderboard มันแสดงอะไรบ้างนั่นเอง อันต่อไปจะเป็น Twitter Verification นั่นเอง การยืนยันบน Twitter เพิ่ม Boost Displayed at bottom left Twitter and VIP สำหรับตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาจะบอกว่าทำการเพิ่ม Boost หรอ มันจะทำการแสดงที่ด้านล่างซ้ายสำหรับ Twitter และ VIP ด้านล่างซ้ายเหรอ ด้านล่างซ้าย อันนี้คือยังไม่เห็นนะคะ ไหนอะด้านล่างซ้ายเหมือนจะไม่มีเนาะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อมาก็จะเป็นVIP now gives 100% tab and yen multiplier สำหรับในส่วนของตัวนี้นะสำหรับใครที่เป็นระบบ VIP เนี่ยหรือว่าใครมี VIP เนี่ยมันจะทำการคูณตัวเยนเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ100%เลยคูณเข้าไปเนาะมันคือแบบคือยังไงดีคือเขาจะทำการ give ในส่วนของค่า tab 100%แล้วก็คูณเงินเยนเข้าไปนั่นเอง แล้วก็ Fix Clone Machine Timer แก้ไขในส่วนของไอ้เจ้าตัวเครื่อง Machine Clone Machine เนาะในส่วนของเกี่ยวกับเวลาแล้วก็ Halloween Event เนี่ยก็จบลงไปแล้วประมาณนี้เลยคุณผู้ชม คือในส่วนของ Halloween Event เนี่ยก็คือจบไปก็ถือว่าได้ตัวที่แบบว่าเกือบครบอยู่เนาะคุณผู้ชมแต่บางตัวก็ไม่ได้สุ่มไว้นั่นเองอ่ะโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าตัวลับคือได้หมดแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของโลกใหม่กันเลยสำหรับโลกนี้เนี่ยเราทำการปลดล็อกแล้วก็ไปทำการสุ่มตัวละครมาทั้งหมดแล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าGoblin Slayer นะคะไอ้เจ้าด่านนี้ชื่อในของเกมเนี่ยคือ Dungeon Slayer ด่านนี้เนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ 75M นั่นเองหรือว่า 75 ล้านเงินในเกมในการปลดล็อกนั่นเองอ่ะโอเค เข้าไปกันเลย teleport อ่ะเรียบร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าตาด่านนะคะคุณผู้ชม นี่จะอยู่ใน Dungeon Slayer ใน Goblin Slayer นั่นเองนะคะในเรื่องเนาะ นี่ประมาณนี้ที่สุ่มไข่จะอยู่ตรงกลางเลยคุณผู้ชม จะใช้ในส่วนของค่า tabs ในการสุ่มเนี่ยอยู่ที่ 250 trillion นั่นเองนะ โอเค อันนี้ก็สุ่มมาหมดแล้วเนาะ แล้วก็ ได้ตัวรับมาแล้วด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราให้พารีวิวกันเลย อันนี้จะเป็นที่ตีบอสนั่นเองนะคะ นี่ตรงนี้เลยเนาะ อ่ะตีเข้าไปกอบลิน เลือดไหลเป็นน้ำไปสิ โอเค เอาเข้าไป เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย โอเค มางั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของตัวละครเลยดีกว่านะคะ ว่าจะมีตัวอะไรบ้าง แล้วก็มันจะคูณค่า tab เนี่ยเท่าไหร่แล้วก็เงินเยนเนาะ โอเค ไหนดูซิ ตัวระดับตัวแรกเลยจะเป็นระดับ common ใช่ไหมตัว common จะเป็นตัวนี้เนาะ เหมือนตัวละครในต้นเนี่ยมันจะหันหลังด้วยเนาะ ก็เลยอาจจะไม่เห็นว่าหน้าตามันเป็นยังไงสำหรับในส่วนของตัวแรก common ก็จะเป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดก่อน ชึบ อยู่ไหนวะ นี่เลยคุณผู้ชมระดับ common นั่นเองสำหรับในส่วนของ common ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Spear Guy นั่นเองนะคะ หรือว่า ชายที่ผู้มีหอกนั่นเองเนาะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยจะคูณค่า tab แล้วก็เงินเยนอยู่ที่ 120 นั่นเอง อ่ะโอเคประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของระดับ Uncommon นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นคนนี้เลย Duff Man นั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของตัวนี้จะคูณค่าเงินเยนแล้วก็ tab อยู่ที่ 160 นั่นเอง ต่อมาจะเป็นในส่วนของระดับ Epic แหละคุณผู้ชมเนาะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัว ตัวแรกเป็นตัวผู้หญิง เป็นนักธนูนั่นเองชื่อว่า Low Archer นั่นเอง เป็นระดับ Epic จะคูณค่า tab แล้วก็เงินเยนอยู่ที่ 180 นั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คูณค่า tab แล้วก็เงินเยนเท่ากันเลยสำหรับตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Dragon Price นั่นเองนะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของระดับ Legendary นั่นเอง ระดับ Legendary จะเป็นตัวนี้เลยเนาะ Witch แม่มดเป็นระดับ Legendary จะคูณในส่วนของค่าแถบและเงินเยนอยู่ที่ 230 นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่อยู่ในตู้นี้ก็จะเป็นระดับ Mythical นั่นเอง โอ้โห ได้ตัวแบบ Legendary เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค มาแล้วก็ในส่วนของระดับ Mythical จะเป็นตัวนี้ Priestess นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะคูณค่าแถบแล้วก็เงินเยนเนี่ยอยู่ที่ 260 นั่นเอง ต่างกับไอ้เจ้ายูตะ20 นะคะคุณผู้ชม เพิ่มขึ้นมา 20 เนาะ โอโคสึโอเค โอโคสึยูตะ240 อันนี้ 260 เพิ่มขึ้นมา 20 นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะทำการหยิบไอ้เจ้าตัวพวกนี้ออกมาก่อนละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยให้ดูในส่วนของตัวลับละกันเนาะ อ่ะโอเคคุณผู้ชมหยิบมาหมดแล้วนะคะ ที่อยู่ในตู้นี้ทั้งหมดเลยเนาะ นี่เลย อันนี้จะเป็นตัว common นั่นเองนะคะ นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ Spear Guy ตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนนะนี่เลย Draftman เนาะคุณตาคนนี้เลยนั่นเองนะคะ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็น epic นั่นเองหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นตัวหน้าตาจระเข้ยื่นออกมาอย่างนี้นะคะ Legendary จะเป็นตัวนี้เลย แล้วก็ตัวสุดท้ายระดับ Mythical จะเป็นคนนี้เลย มีคาถาด้วย อ่ะประมาณนี้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปหยิบในส่วนของตัวลับเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูเลย บอกเลยว่าได้แค่ตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าได้ยากมากด้วยนะสำหรับในส่วนของตัวนี้ โอเคสำหรับตัวนี้เนี่ยก็คือ ตัวที่มีชื่อว่า Dungeon Slayer นั่นเอง หรือว่าอันที่จริงน่าจะชื่อว่า Goblin Slayer นั่นแหละเนาะ แต่ว่าการลิขสิทธิ์นั่นเองสำหรับในส่วนของตัวลับตัวนี้เนี่ยจะคูณค่าแท็บแล้วก็เงินเยนเนี่ยอยู่ที่ 1,000 เลย ซึ่งถือว่าเยอะมากๆสำหรับรุ่นพี่แพนด้าจะคูณอยู่ที่ 900 เนาะ เพิ่มขึ้นมาตั้ง100แน่คุณผู้ชม นี่ Dungeon Slayer ตัว Secret นั่นเอง นี่ไหนดูซิ โอเค ตัวเท่าเราเลยนะคะสำหรับผู้เล่น Goblin Slayer คนนี้เลยเนาะ ตัวละครตัวนี้เลย นี่ประมาณนี้เลย โอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยได้ตัวลับมา โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของ เดี๋ยวเราทำการ craft all ให้ดูเลยนะคะว่า ไอ้เจ้าตัวพวกที่อยู่ในตู้เนี่ย ถ้าแบบเราเอามาทำการ craft ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวทำการกด craft all ก่อน เคลียร์กระเป๋า โอเค ไหนดูซิ ตัวระดับ common ได้สูงสุดเป็นแค่Chaos หรือเปล่า Rainbow เอง ได้เป็นแค่ระดับ Rainbow เอง โอเค ระดับ Rainbow เนี่ย ตัว common นะคะคุณผู้ชมจะคูณอยู่ที่ 1,440 เนาะ สามารถไป craft กันต่อได้เลย ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะเอ้ย นี่ไง อันนี้เป็น common อ๋อ common โอเค ระดับ diamond ต่อไปก็จะเป็นคุณตาคนนี้ อันนี้จะเป็นระดับแพลทินัมเอง 1,280 นะคะ ตัวต่อมาจะเป็นไอ้เจ้าตัวที่เป็นระดับ epic นั่นเอง สูงสุดเนี่ยอยู่ถึงแค่ระดับ diamond นั่นเอง อันนี้จะคูณอยู่ที่ 900 ส่วนอันนี้ก็จะ 900 เช่นกันนะคะคุณผู้ชมอ้าวมีตัวหนึ่งที่เป็นระดับอะไรนี่ล่ะ 1,440 โอเค ก็พอๆกับไอ้เจ้าตัวระดับ Common Rainbow เลยเนาะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัว Epic นะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของไอ้เจ้าตัวระดับ Legendary ตัวระดับ Legendary สูงสุดเหมือนจะเป็นDark Matter ใช่ไหม Dark Matter นั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้จะคูณอยู่ที่ 140 นั่นเอง โอเคก็โอ้โหยูจิเนี่ยก็ระดับ Chaos สูงสุดแล้วนะก็ 5,000 นะ น่าจะได้อยู่นะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นระดับ Mystical นั่นเอง Mystical เหมือนจะสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะคุณผู้ชม ไหนดูซิไหนดูซิ ระดับแพทินัมเองเหรอ น่าจะถึงแค่ระดับแพทินัมเองนะคะ ระดับแพทินัมเนี่ยมันจะคงอยู่ที่ 2080 นั่นเอง ประมาณนี้เลย อันนี้คือระดับสูงสุดที่เราสามารถสุ่มได้ในตอนนี้นะ แต่ว่าถ้าทำเป็นระดับ Chaos เนี่ย น่าจะคูณเยอะอยู่พอสมควรเลยสำหรับในส่วนของด่านนี้นั่นเอง โอเคก็ประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของอัปเดตครั้งนี้นั่นเองนะคะ ในส่วนของ Map Anime Tappers ก็สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ย ก็จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยก็สามารถมาเล่นกันได้เลยเนาะ โอเค แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากจะให้เราอัด map ไหนในเกม Roblox หรือว่าอยากให้เล่นเกมไหนนั่นเองก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนั่นเองนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์เลยเนาะ โอเค โอเค แล้วก็ในส่วนของ Discord เนี่ยเดี๋ยวเราเอาไว้ประกาศในชุมชนนะคะ อาจจะต้องขอทำการปรับปรุงอะไรเล็กน้อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาทำการบอกอีกทีในส่วนของ Discord นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม